เบิ่งดูลมว่อยๆแล้วอืมเอ้าโทรศัพท์มาตัวนี้ฮัลโหล จ้า เอ้า อ้ายบ่อืมอ้ายอยู่ไสนี่บ่โอ้ยคิดฮอดล่ะเนาะแม่นแฮ่งหน้าหนาวแล้วเนาะเจ้าว่าบ่เอ้ยหือเว้าคือหลายหือคิดฮอดอีหลีเนี่ยเฮ้ยเกดก็คิดฮอดอ้ายคือกันอืมปากหวานเนาะเอ้ยเอ้าสิมาหาอีหลีเนี่ย โอ้ยเนาะบ่อยากเห็นจั่งใดก็อยากเห็นล่ะเนาะบ่แม่นจั่งซั้นอันที่เว้านี่ย้านอ้ายบ่มาหั้นนะอืมอุ๊ยก็คิดฮอดล่ะเนาะอยากเห็นหน้าคือกันอืมแม่นบ่ฟ้าวมาเด้อเอ้าอ้ายมาฮอดอ้ายก็โทรมาก่อนเดี๋ยวเกดสิออกไปรับเอ้ยแม่ป้าพ่อลุงเพิ่นบ่ว่าดอกอืมอืมภาระเจ้าของโอ๊ยเอ้าก็บ่ยากดอกหม้องหลับหม้องนอนนั่นมีมีให้หลับให้นอนอยู่มาโลดเออโอ้แม่ป้าพ่อลุงเพิ่นละใจดีแท้แม่น
ฟังเสียง
อืมบ่มีปัญหาดอกเดี๋ยวข้อยสิเว้าเองจ้าจ้าฟ้าวมาเด้อฟ้าวมาเด้อคิดฮอดแรงไอ้น้อแม่นบ่อุ๊ยเกดก็อยากเห็นหน้าอ้ายคือกันน่ะมีของเซอร์ไพรส์พร้อมติอู้อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นอุ๊ยอยากเห็นโอ๊ยเนาะ
โอ้มึงคือบ่าวนี่นะเกียรติฟังมึงกันนะแม่มึงมันคือขี่ใส่ใจกูคักแท้มันบักใดวะคุณน่ะจังเป็นสะอิกสะอ้อยคักโอ้ยปวดแล้วนะเกียรติอือปานนั้นว่าบ่ผู้คุยผู้ใดโอ้ยโอ้มาเฮ็ดให้ใจบักแตงอกหักเถอะเนาะบ้านนี่เนาะบ้านนี่เนาะ มึง มักได้มันมาขี่ใส่ใจกูคักแท้นี่แม่ มันบ่เห็นใจอันมดแดงเฝ้าบักม่วงบ่นี่เหรอโอ้ เนาะ แม่มึง พูดน่ะ อันนั้นแค่นี้ก็พอได้เดียวนี่โอ้ยคุยกับเขานี่สะอิกสะอ้อยดีขนาดนี้นี่ เฮ้ยจะไปเว้าอีหยังกับมันคักปานนั้นเนาะ โคตรเลยวะ นั่น พูนฮักจังสั่นฮักจังซี่ สิไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกันนะฟังเบิ่งใกล้ๆเบิ่งกัน ไปไปเบิ่ง มึงสิเป็นจังไดคน
ก็คิดฮอดล่ะเนาะอ้ายแหม อุ้ยฟ้าวมาติล่ะ เกดคิดฮอดอ้ายคือกัน
ไม่ยังอันนี้นะเกด
อุ๊ย เอาเถอะ
เจ้าคุยกับผู้ใดเดี๋ยวนี้
เอา ก็คุยกับหมู่กับพวกนี่ล่ะแม่นหยัง
แม่นบ่ โอ้ย ค่อยหึงนี่นะ
ฮะ เอา เจ้าหึงข้อยบ่พี่อ้าย
โอ้ยบ่ล่ะ เฮ้ยเว้าไป ข่อยเว้าไปซื่อๆนี่ล่ะ ข่อยหลงความเว้า
เอา โอ้ยเนาะ
เออข่อยอยากมาถามเจ้านะเจ้าคุยกับผู้ใดเขาคุยคักคุยแน่กะดอกกะดอเดี๋ยวนี้
โอ้ยที่แรกก็หมู่พวกกันไปล่ะคุยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวจักหน่อยก็สิ ตายอยู่บ่
โอ้ย
เอาเจ้าของแค่นี้ก่อนเด้อเขาคุยอยู่กับ
นี่
พ่อลุงอยู่เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเก็บโทรกลับเด้อจ้า อืมพ่อลุงมา
โอ้ยเนาะเจ้าเนาะคุยกับปานคุยกับผู้บ่าวว่าคุยกับหมู่ก็ได้สะอิกสะอ้อยคัก
เอา
เออ
สิอีกซอยจังได๋เดี๋ยวนี้พี่อ้ายเจ้าคือฮู้
โอ้ยสะอิกสะอ้อยตัวเบิ่งแน่ใบไม้ข่อย
หึ
หล่นหมดแล้ว กองคุณพูนอยู่
โอ้ย มันก็ไปตามอิริยาบถนั่นล่ะพี่อ้าย
โอ้ยคุยโทรศัพท์บาดใดเจ้าจะมายืนใกล้ต้นไม้เด้อ
เอา ก็ผู้บ่าวชวนคุยเนาะเขาก็คุยอันนั้นอันนี้อยากมาหาจังซั่นจังซี่
นี่
มันก็เขินน่ะเด้สิจังได๋ซั่นน่ะ
โอ้ ย ป่านนั้นว่าบ่เป็นผู้บ่าวเนาะ
เอากันยังว่าที่แรกกับหมู่กัน ต่อไปก็อาจจะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆตัว
เออ โอ้ยเจ้าก็ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ตะเกต
เอาเป็นหยังดูนี่พี่ไอ้
เอาข่อยห่วง
ห่วงข่อยเนี่ย
ว่าแล้วต้นไม้ข่อยแล้ว
หัว ห่วงต้นไม้
เออมุนหมดแล้วหั่นเห็นบ่
โอ้ขามันตายก็จะปลูกไว้ไม่ดอก
เออ
ภาษากับต้นไม้
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้โพดแล้ว เจ้ากะท่อกะท่อพุ่นแหน่อย่ามาหาลี่ท่อดีอันนั้นหลายโอ้ มันก็สงสัยเนาะ
เอา ยายบรรยากาศมันกำลังได้ขอยก็ย่างมาเบิ่งต้นหลอกต้นไม้อยู่ซื่อนี่ล่ะ
โอ้ ยโพดแล้วโทษอยู่พุ่นก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้หาเว้า
มาโทษอยู่พี่กับพี่อ้ายก็ยังนำมาจอบเบิ่ง
เอาเจ้าโอ้ยข่อยมาเบิ่งต้นไม้ข่อยบ่แม่นมาจอบเบิ่งเจ้าก็ได้
แม่นซั่นบ่
เออข่อยก็เลาะต้นไม้มาก็เห็นเจ้าโทรศัพท์ก็จังว่าข่อยมาถามนี่แหละ
โอ้ย พี่อ้ายก็เอาไปได้จังซั่นล่ะเอาเดี๋ยวพอสิไปหามุมโทรศัพท์ก่อนเฮ้ย
อืม
คุยกับพี่อ้ายนี่เสียเวลา โอ๊ยจักแม่นอิหยังดอกพี่อ้ายนี่
นี่เนาะ ว้าว
จ้า เอา ก็คิดฮอดนั่นล่ะมาก็มาติล่ะ จ้า โอ้ติ อืม โอ้น่ะ เว้าคือเนาะ เอ้า มื้อใดเกาะ โอ้ ซั้นบ่ เออฟ้าวมาล่ะ หึ บ่แม่นจั่งซั้น เอ้า คันอ้ายมานี่ก็บ่ยากเดะล่ะหม้องหลับหม้องนอนก็มีก็มาค้างจักคืนสองคืนก็จั่งเมือ แม่นบ่ซั้น นั่นล่ะบ่เป็นหยังดอก เออ หือก็คิดฮอดคือกันนั่นล่ะก็อยากเห็นหน้าคือกัน เออ บ่เป็นหยังดอกอ้าย แม่ป้าพ่อลุงเพิ่นบ่ได้เว้าหยังเลย เพิ่นละใจดีแท้ โดยเฉพาะพ่อลุงแหม อืม บ่ยากดอก เลาล่ะเป็นคน
แล้วโพดแล้วโพดแล้ว
กันเองคือหยังนี่
มานี่ก็ยังมาโท
แม่น
โทอีกอยู่
จ้า เอ้า เลาก็มักกินอยู่เดะล่ะ เลามักกินเหล้าอยู่ อืม อาจสิซื้อมาฝากเพิ่นติ อือบ่ยากดอก มาทางพี้สิต้มไก่ไว้ท่าเด้อ เอ้ย เอาไก่แม่สาวพู้นน่ะ อืม
บ่มีดอกไก่แม่สาวนั่นมีแต่ไก่บักทึกนี่ล่ะมาเก็บเอาบ่
อ้ายบัดอิหยังนี่ โอ้ บ่เป็นหยังดอกเจ้าของพ่อลุงพ่อลุงเพิ่นแซว แม่น ลุงเพิ่นแซวซื่อดอก
เสี่ยวสติ
เอ้า โอ๊ย บ่ โอ้พ่อลุงเพิ่นสิซื้อเหล้ามาฝากเด้อ
ชื่อเราอีหยังล่ะ
เอ้า ก็เหล้ากินนี่ล่ะพ่อลุงอยากกินหยังล่ะหรือเจ้าของสิซื้อเหล้าอิหยังมาฝากพ่อลุง
โอ้ย มันเป็นตาแซ่บอยู่บ่ล่ะคันเป็นตาแซ่บแล้วซื้อมาโลด
อืม นั่นล่ะเจ้าของซื้อมาโลดซื้อหยังกะ เหล้าอิหยังก็ได้เลากินได้เบิดว่าซั้นของแต่ว่าของฟรี อืม พ่อลุงข้อยมักของฟรีตั่ว โอ๊ย อ้ายแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวไปหาหม้องใหม่ก่อน โอ๊ยหม้องนี้พี่อ้ายอยู่จักเป็นหยัง เดี๋ยวก็ดึงนั่นดึงนี่อยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยคุยกันอีก จ้าจ้าจ้า อืม จักเป็นหยังดอกพี่อ้ายก็ โอ๊ย
มันเหลือใจเถอะเนาะ มันเหลือใจเถอะเนาะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เห็นว่ากูเฒ่าก็เฮ็ดใส่กูขนาดเนาะ โคตรแล้วโอ้ยแม่สาวนี่ก็ได้ รู้จักบ่ คนหักคนหักนี่ เป็นจังไดแท้ โอ้ยน้ำแท่งหัวใจกูอีกแล้วเนาะนอบาดนี่ มาแท่งดูแท่งดันเถอะเนาะ ตั้งแต่บ่ป๋าผัวนี่กูก็คือบ่เจ็บปานนี้บัดว่าป๋าผัวน่ะมาเล่นบ้าวนี่อุ้ยมันก็เจ็บคักเถอะเนาะ เฮ้ยกูนี่สิเป็นมดแดงเฝ้าบักม่วงคักเถอะเนาะเฮ้ย เฮ้ยกูบ่ชูแน่เด้อ ไปแล้วบ่ โอ้ยมันก็น่ะ ชอบหญิงมันก็น่ะ
จ้า เอ้า ก็คิดฮอดล่ะเนาะ ปานใดสิมาเดี๋ยวนี้ ฮะ อีกตั้งสองมื้อ โอ้ยตาย ใจขาดคักๆเนี่ย อืมเขาเว้าอีหลี อุ้ยก็คิดฮอดล่ะเนาะ อืมเว้าอีหลีอ้ายก็ฟ้าวมาติล่ะ แม่น
โอ้ย น่าเกลียดเลยนั่งน้ำเนี่ย
เอ้า
โอ้ อืม
มาไวแท้โอ้อันเสียงอันเสียงพี่อ้ายเสียงพ่อลุงดอก
อืม อืม
อุ๊ยเราบ่ได้เมาเราก็แค่ซึมๆมาซื่อๆอืม
อืมกินเหล้านี่นะ ก็อยากกินเหล้านี่
เอ้า อุ๊ย เจ้าของ
อืม
อันส่ำนี้ก่อนเด้อ อัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะ
ย
อืม
โทษอย่างกระดักกระดอแท้เดี๋ยวนี้
เอ้าอุ๊ยเราเสียงดังจั่งซี้ล่ะ เมาเอาแค่นี้ล่ะแค่นี้ล่ะ
เฮ้ยมากินเหล้าน้ำควายพี่ เนี่ย
เอา พี่อ้าย
อืม
เจ้าเพิ่นเมาอิหยังแต่เช้าแต่เช้าแท้เจ้าเป็นอิหยังก็เดี๋ยวนี้
อืมเมาอย่างบ่จากคนอกหักบ่
ฮะ อกหัก
เออ
อกหักจั่งใดอกหักจากไผเดี๋ยวนี้แหม
ง่าย อกหักน้ำมันนี่ละมันบ่ไกลดอก
ฮ้วยผู้ใดเดี๋ยวนี้พี่อ้ายบอกข้อยแหน่เป็นหยังเดี๋ยวนี้สิจัดการให้
ง่ายข่อยสิบอกเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า
ก็อยู่กับใจข่อยนี่ บ่จักว่าคนอกหัก
โอ้ คนอกหัก
ข่อยก็กินเหล้านี่
โอ๊ย หลายอีกแล้วพี่อ้ายเจ้าอย่ากินเจ้าอย่ากิน มีจักโมงจักยามล่ะนี่หากับยามมื้อเช้าหนึ่ง
เท่าใดก็ยากข่อยดอก
โอ
เจ้าเป็นหยังคือโทรศัพท์คักแท้นักเกตข่อยมายามใดก็เห็นแต่เจ้าโทรศัพท์แหม
้ เอ้า คุยธุระปะปังกันซื่อๆดอกบ่มีอิหยัง
คุยกับไผเด้นี่
คุยกับหมู่กับพวกกับอั่น เจ้าของเงินยางกันแหมถามมาราคาเท่าใดอิหยังประมาณนั้นน่ะนะ
โอ้ย แม่นบ่ข่อยฟังเบิ่งคือจังจ้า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 เจ้าของเจ้าของไปโอ้ยคือกับคุยกับผู้บ่าวนี่นะ
โอ้ยก็ถามราคายางเขาว่ามื้อนี้เท่าใด ก็สิคุยบ่ม่วนก็บ่คือล่ะเนาะ
โอ้ยถามราคายางเขา
แม่น
อย่าเด้ออย่าให้ข่อยรู้จักเด้อ
รู้จักหยังโดนนี่พี่อ้าย
ว้ายจักว่าจะคุยกับผู้บ่าวแล้ว
เฮ้ย เป็นหยัง
เจ้ารู้จักบ่เดี๋ยวนี้
รู้จักอีหยัง
ข่อยหึง
เฮ้ย
เฮ้ย
หึงข่อยเนี่ย
ข่อยเว้าผิด
เฮ้ย
ข่อยบ่อยากให้เจ้าโทรโทรไปหยังหาก็ป้าลูกป้าผัวนึงก็ไปเว้าย่านคนเว้าหั่นนะ
โอ้ยข่อยบ่ได้คุยกับไผดอกพี่อ้ายก็ยังว่าข่อยคุยกับเฒ่าแก่สวนยางซื้อยางเพิ่นนำ
โอ้คุยกับตะแกสวนยาง
เออ
เออจังสั่นก็ไข่แน่เว้ย อัน
เจ้ากะ
อันนี้รถ ยามใดก็มากับ เห็นแต่โทรศัพท์ข่อยก็ว่ามันคุยกับผู้บ่าวเนาะข่อยก็สิมาบอกเจ้าว่าเจ้านั่น
หือ
อย่าไปคุยหลายไทบ้านไทเมืองเขาสิเว้าให้หากับป้าลูกป้าผัวหนึ่งโอ้ย
เอาพี่อ้าย
เนาะ
ยามเจ้ายามข่อยบ่คุยเจ้าก็คือบ่มาเห็นซะนะ
โอ้ยก็จักแล้วเนาะ
เฮ้ยหาก็คุยนี่ดอก เมื่อกี้นี่ข่อยก็หัวกับพริกอยู่
บ่
เฮ้ย
ว่าก็ตอนนั้นข่อยบ่ได้มาเนาะ
จังซั่นแล้วล่ะ จังได๋ก็ยังกินเหล้ากินนั่นเมามาว่าซั่นนี่เจ้าไปกินมาเฮ็ดอีหยังกินเฮ็ดอีหยังเพื่ออีหยัง
ว่า ว้าย กินเพื่อย่อมใจบ่ให้เจ้าของคืดหลายตัว เจ้าจักบ่
โอ้
คนอกหักมันเป็นจังไดเจ้าเคยเป็นบ่นี่ นี่บักตรงนี่มันเคยเป็น
เอา
เดี๋ยวนี้มัน
ข่อยก็เคยคือกัน
ว่า
แต่ว่าผัวข่อยป๋าข่อยยังกิน
อืม
เจ้าอีหยังเอื้อยก็อยู่เจ้าสิไปกินเฮ็ดหยัง
กินซื่อๆนี่แหล้วเลี้ยวบาง มันเป็นตากินนี่แหล้ว
เอา
เฮ้ยเจ้าจักอยู่บ่นักเกตเดียวเนี่ย
ฮู้ยังโดนนี่พี่อ้าย
มดแดงเฝ้าหมกม่วงมันเป็นจังได
โอ้ย เป็นหยังข่อยสิบ่ฮู้มักม่วงแขนอยู่สิ มดแดงมันก็ไป จับอยู่หั่นซ้ำน่ะหนึ่ง
อืม โอ้ย
มันเป็นจังได๋ซั่น
โอ้ยมันเฝ้าบักม่วงมันบ่ได้หมายความว่าจังซั่นเนาะ
เอามันหมายความว่าจังได
มดแดงน่ะมันอยู่นำบักม่วงอยู่ตลอดแม่นบ่
แม่น
เออน้ำนั่นล่ะคนมาปิดเอาไปกินจ้อย มันหรือบ่ได้กิน
เอา พี่อ้าย
อือ
เจ้าบ่ฮู้บ่
อือ
มดแดงน่ะมันได้เปรียบอยู่แล้ว
ได้เปรียบจังไดเด้อเลย
เอามันก็ตอบมันก็ไต่อยู่ซื่อๆเห็นไหม
โอ้ย
บ่ดีบ่ซั่น
โอ้ยมันเป็นจังซั่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
แสดงว่าข่อยนี่ก็สิไต่อยู่ซื่อๆตัวซั่นเนาะ
เอาหรือบ่ดีบ่พี่อ้าย เจ้าเป็นมดแดงก็ดีตัว
โว้ย
ได้ไต่ได้ตอมซื่อ
เมื่อ เนอะ นาเกต
ไม่อย่างพี่อ้าย
เจ้าบ่ให้ข่อยเป็นมดแดงแม่นบ่
เออ
คันซั่น ให้ข่อยเป็นคนเด็ดได้บ่
ฮะ เป็นคนเด็ด พี่อ้ายมันก็สิเป็นหยังเป็นคนเด็ดหั่น
เออ
เพราะว่าบักม่วงบ่แม่นอันข่อยเนาะบักม่วงไปผู้ใดเด็ดก็ได้เด้
เออ โอ้บักม่วงบ่ผู้ใดเด็ดก็ได้
แม่น เอ้า
แต่ว่าคนนี่ผู้ใดมาเด็ดบ่ได้เด้
เอ้า คือว่าจังซั่นบัดที่นี่
เอา ก็คนเนาะ ก็สมมุติว่าเป็นคนนี่ ผู้ใดสิมาเด็ดมันก็บ่ได้แล้วแต่ว่าหมักม่วงนี่มันผู้ใดเด็ดมันก็ได้อยู่แล้วตั้งซั่นก็สิว่ามดแดงเฝ้าหมักม่วงว่าซั่นน่ะ
เอา เอาเป็นหยังคือบ่ได้พี่อ้ายคนเด็ดนี่เป็นหยังคือบ่ได้
เอ้า มันก็หวงตัวเนาะ
มันหวง
เออ
โอ้ยนี่มันคือหวงว่ะ
หวงหมักม่วง แต่ว่าบ่แม่นดอกคันหวงหมักม่วงนี่ มันก็ต้องหวงคนไปล่ะแม่นบ่น่ะเกียรติ
อืม หวงคนเจ้าหวงผู้ใดโดนนี่พี่อ้ายเว้าอยู่นี่บ่มันเคลียร์ๆเนี่ย
เออ หวงก็หวงละเกียรติแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
หวงไป โอ้ยบ่เป็นหยังดอกพี่อ้ายข่อยเอาตัวรอดได้เจ้าบ่ต้องห่วงต้องบ่ต้องห่วงข่อยดอก
ห่วงแล้วบ่เป็นห่วงจังไดน้อยเจ้าก็ไปหันไปนี่ผู้ใดก็มาอยากเว้าแต่นำเจ้าเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยคอยเราเกิดนำ
ผู้ชายทั้งหลายอันมันบ่คลามือข่อยดอกพี่อ้าย
อืม
อยู่ที่ข่อยสิเว้านำบ่
อืม แม่นอยู่ดอก
อืม เจ้ากะ
เจ้าสิเว้ากับไผก็เจ้าก็คิดนำพี่อ้ายเด้อนะเกดเอ้ยพี่อ้ายเป็นห่วง
โอตี
เออย่านจะไปเฮ้ยไปบ่ถือเห็นบ่จันอยู่กับผู้นั้นก็ได้ปากันก็ครอบจังซี่แล้ว
โอ
เออ้เจ้า
ย่านย่านข่อยไปมาล่ำซ้ำแซ่บ่
เออก็เบิ่งให้มันคักๆนี่แหม เบิ่งให้มันคือกับพี่อ้ายนี่ก็จังไข่อยู่เด้
โอ้สมบ่พี่อ้าย
เออ
เออสนะคันข่อยสิเอาผู้ใหม่เนาะพี่อ้ายข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังเด้อ
อืม เออ
หนึ่ง คันร้องรำทำเพลงบ่เป็นคือเจ้าข่อยก็บ่เอา
อืม เออ
สองคันกินเหล้าบ่เก่งคือพี่อ้ายข่อยก็บ่เอา
อืม
สาม คันเฮ็ดเวียกบ่เก่งคือพี่อ้ายข่อยก็บ่เอา
อืม
และที่สำคัญ
อืม
เมียจมเมียด่าข่อยจมข่อยด่าก็ต้องอยู่ซื่อๆคือพี่อ้ายข่อยจังสิเอา
อืม
สี่ข้อพุ่นเด้
ปาดหลายข้อปานนั้นวะ
ว้าย
เออจะฟังเด้อ
หืม
ถ้ามันหลายข้อปานนั้นล่ะก็บ่เอาข่อยให้มันแล้วโลด
อุ้ย เอา กับพี่อ้ายว่า กะสิคือพี่อ้ายเนาะ ข่อยก็
อู้
เลือกมาสี่ข้อพุ่นน่ะคือพี่อ้ายหั่น
หลายข้ออุบาทเว้ยเนาะ เจ้าฟังเด้อนาเกตเด้อ
ว่าจังได
มดแดงนี่ คันมันเป่าหมากม่วงนี่คันมันได้กัดนี่ มันกัดเจ็บแต่นี่นะเกด
ฮะ โอ้ ตัวน้อยๆพี่สงหลายแต่ว่าพี่ไอ้
โอ้ ย เจ็บแท้บ่เห็นบ่มันกัดเข้าเจ้าอยู่น้ำมันนั่น
โอ้ ห่านคนกับแพ้ผู้นี้เนาะพี่ไอ้เนาะ
เอ้ยลอกมึงเสร็จแล้ว
โอ้เผอิญพี่ไอ้คอยนี่เป็นโตกินมด
โอ้ยอ๋อ
แห้งมดแดงสมนี่พี่ไอ้โอ้ยตายทั้งแม่
เออ เออ
ทั้งไข่มันพร้อมก่อนมันสิขึ้นเอาไปแกงกินคักคือหยังนี่
เออ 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 โอ้ย กูอุตส่าห์ซื้อเหล้ามากินกูก็ยังบ่อด บ่ได้อยู่
โอ้ย
ทั้งน้อยใจนี่โอ้ยเสียใจแห้ง
ไปคิดยังหลายพี่ไอ้
วะ
อืม
โอ้ย
เนาะ
มียังอีกบาดนี่
มึงมา มาแต่ใส่บักนี่
เอ้านักเกต
อืม
ไม่หยัง
อีพอเป็นอีหยังอีกบาดนี่คือกินเหล้าบาดนี่
มึงบ่เห็นบ่กูกินเหล้านี่
เอ้า
สองสามมือแล้วพอมึงนี่กินดูดูได้เรา
บ่
เออ
เอ้าเจ้าเป็นอีหยังพอ
กูก็เป็นคนนี่ล่ะถ้ากูอยากกินข้าวกินเหล้ามึงอยากบ่
เฮ้ย
โอ้มึงก็มาถามได้
โอ้ย เงือดหลายบาทที่อีพอ
แปลกพี่ไอ้นี่กินเหล้าดีดีจักเพิ่นเป็นอีหยัง
เออ
เขาว่า
เจ้า ชั่วช่วงนี้นะเกียรติเอ้ยอีพอนี่เริ่มเร่งเลยดิ
โอ้ย มือละขวดสองขวดพุ่นน่ะ
เออ
น้ำมือเช้าขวดน้ำมือแลงขวดหาลังเทื่อ
บ่
กินจังที่มันก็บ่เมาดอก
อุ้ย
บ่
พี่ไอ้
อืมเพ่อันมันเมา
ฮะ
ฮะ
มันเมาใจพี่กูจัก
แม
เฮ้ย
บ่
่มันนี่
โอ้ เมาใจ
โอ้
เมาใจยังล่ะพ่อ
เอาเล็กน้อยคือสูบ่รู้จักดอก
อืม
ผู้เฒ่าคือกูจังรู้จัก
โอ้
เอา มันหมายความว่าจังไหนวะแอด
เออ
คนเมาใจ
แม่มันนี่
เอา
เราซ้ำนี่บ่ได้โอ๊ย
อืม
บ่ได้ จิบจ้อย
โอ้ย
พูดแล้ว
พี่ไอ้
อืม
อาการเมาใจนั้นเป็นจังไหนบอกสู่กันฟังกับแกนเบิ่งดู
เออ
ปัญหา
เมาใจเป็นไงพ่อ
ประสบการณ์ประสบการณ์พี่ไอ้
อืม
คือบ่รู้จักบ่เมาใจ
เมาใจจังไง
บ่แล้ว
เมาใจนี่ เห็นคนหักเว้ากับผู้อื่นแม่นบ่
เออ
อืม
สมมุติ
เออ
ว่าคนหักผู้นั้นไปหักผู้อื่นแม่นบ่
เออ
เออ
เออ มันก็เสียใจมันก็อยากไห้อยากฮ้อง
เออ
ท่านกูสิได้เอาเหล้ามากินบ่
อืม
เอา โอ้อยู่นี่คือจังเจ้านี่แอบมาเขาดินี่พี่ไอ้
บ่ว่าแต่แอบแล้วมักอีหลีนเหรอ
อืม
เอา
ผู้ใดล่ะพ่อ
เออ
ผู้ใดล่ะ
โอ้คนอยู่ทางกูนล่ะอยู่ทางกูนล่ะ
โอ้
ฮะ
ดูทางพุ่นมึงบ่เห็นบ่
เว้ย
กูจะบอกกันหยัง
เอา
โอ้นักเกียรติ
หืม
ว้าวอยู่นี่อีพ่อนี่ เป็นมดแดงฟอบกม่วงแล้วอกหักนี่นี่
เอ้าแต่เราว่าเราเป็นมดแดงเฝ้าบกม่วงเนาะบักอันนี้มึงบ่เห็นบ่มึงบ่ได้ยินเราเว้าบ่พี่ไอ้ ไปเฝ้าผู้ใดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยมาบอกข่อยได้เลยนะ
โอ้
มีไปจัดการให้
ต้นมะม่วง คนปลูกมันบ่ได้ปลูกอยู่ไกลเฮือนเด้
หือ
มันก็ปลูกอยู่อ้อมแอมรอเฮือนล่ะ
โอ
โอ้ยของลายเลยนี่เว้าแบบบ่รู้ตัวเลย
้
กูสิไล่ไปใส่เนาะโอ้ยบักนี่
เออ เออ
มึงมาหยังก่อนเดียวนี่
โอ้นักเกียรติ
โอ้ย
มันบ่ไหวเลยนี่ต้องข่อยต้องไปเอารถอยู่มาใส่เราด้วยนี่
แม่นเอารถอยู่คักๆแล้วเนี่ย
อืม
ไปไปไปนักเกียรติไปเอา
ป๊าด
มันเป็นหยังสิบ่ไหวกูกินซ้ำนี่กูไปได้
ดูดู ไม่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 
มึงเบิ่งของไว้เด้อเดี๋ยวน้าสิเอารถอยู่มาป๊า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยไปรับเอาเด้อ
เอ้ยตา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 ยอิหยังหั่น
ซ้ำนี่
แม่นหยังเว้าไปบุ
มึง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 ฟังกูโลด
เออ ฟังเลยพอ
คนนี่
เออ
คันได้มักผู้ใดเหรอ มันยกหนีจากเอิกบ่ได้
เออ
คันเขาไปเว้านะผู้ใดมันก็คือน้ำนี่มาแทงใส่หัวใจกูนี่
เออ โอ้ยเกียดฮอดใส่แล้วเนาะ โอ้ถ่ายอยู่นี่ก่อนนะพอเด้อถ่ายอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวข่อยไปเอารถอยู่แป๊บเดียวเด้อ
ไปเลย
เฝ้าซอยกูแน่ล้อมันหลุดแล้ว
เออโอ้เอามาแล้วมาแล้วแก๊ส
เออเร็วๆ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย บ่มีผู้เข้าใจกูเลยเฮ็ดจังไดวะแม้แต่ลูกแม้แต่นาเกต ผู้กูฮักคักๆนี่นะมันเป็นอย่างมันจังบ่เข้าใจกูมันคือจะไปเว้ากับผู้บ่าวผู้อื่นเดี๋ยวนี้เว้ามาเอ้ยกินอีก